แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสูบน้ำนะที่พี่ต่ายเอามาใหม่ก็จะเป็นของเจ้า Honda ดับเบิลยู บี ยี่สิบ เอ็กซ์ ที ซึ่งรุ่นนี้นะครับพี่ไก่ก็เป็นคนแนะนำว่าเฮ้ยคุณต่ายคุณต่ายเขาใช้ดีจริงๆก็ดูสเปคของเขานะครับก็ เอออ่านไม่ออกดูแต่ว่า สองจุดสี่ กิโลวัตต์ที่ สามพันหกร้อย รอบ ไอตัวนี้ดูดน้ำไหม ไม่รู้สเปคมันเป็นแบบไหนนะ แล้วก็อันนี้ตัวดึงสตาร์ทไหม ตัวนี้เป็นคันเร่งเนี่ย เป็นคันเร่งไหม อ๋อ อันนี้เป็นคันเร่งเป็นคันเร่งแล้วก็อันนี้เป็นโช้ค อ๋อนี่เขาจะมีบอกนี่โช้ค ติดเครื่อง น้ำมันเชื้อเพลิงก็คือ ปิดอยู่ฝั่งขวา โอ้อันนี้ก็เปิดมาไว้ให้เลยเนี่ย น้ำมันเชื้อเพลิงปิดก็คือฝั่งนี้ โช้ค ติดเครื่อง ใช้งาน อืม อ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้เป็นไหมตัวสวิตช์ เปิดปิด ก็เดี๋ยวพี่ต่ายต้องต่อท่อต่ออะไรก่อนก็เดี๋ยวคงจะนุ่น ยกไปไว้ตรงนู้นแหละฝนก็ใกล้จะมาละ ก็เดี๋ยวพักก่อนอันนี้น้ำหนักมันก็ประมาณยี่สิบโลนะมันก็หนักเหมือนกัน อันไหนท่อน้ำ อ๋อเขามีสัญลักษณ์บอกอันนี้น้ำเข้าอันนี้น้ำออก ก็เนี่ยดูอะ ถ้าไม่ปั๊มออกไม่ได้หรอก คือนาฝั่งเนี้ยมันก็จะเต็ม เห็นไหม เนี่ย เนี่ยน้ำที่สระก็จะออก น้ำที่นาก็จะเข้าเนี่ยพี่ต่ายก็ต้องไปปั๊มออกก่อน โอ้โห นี่ อันนี้น้ำอันนี้เพิ่งตัดหญ้าไป คือยังไงก็ต้องปั๊มออกอะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าใช้เครื่องตัดหญ้าครั้งแรกเป็นยังไง ยกต่อกันหนักจริง แบนรัด อ๋ออันนี้ไปถอดหัวเทียนเราไม่ต้องออกมา เอาตัวแบนออกมา เอา อืม อืม อันนี้ก็จะเป็นสาย สายดูดน้ำเข้ามันก็เหมือนอ่าสายดูดซ่วมไหมอืมอันนี้หกเมตร อ่าหกเมตรหกร้อยบาท ตอนแรกเขาบอกว่าพันสองเขาเขาเขาคิดราคาผิด <laughs> หาเรื่องหาเรื่องลำบาก <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดี เฮ้ย เอา เดี๋ยวประกอบไปนี่ก่อน อันนี้หัวกะโหลกมันนะเนี่ย ก็ใส่ไปแบบนี้ มันใช่ไหมนะ โอ้มันแน่นเหมือนกันนะนี่ โอเคแล้วใส่อันนี้ใส่ตอนไหนวะมันต้องใส่อันนี้ก่อน อืม โอ้ มันคือแน่นแท้ โอ้ เอา อืม โอ้พี่ต่ายลืมเอาไอ้นั่นมา แต่มีไขควงอยู่ มันแม่นแนวไหมล่ะสู้ ไอ้นี่ก็จะเป็นหางปลาไหล พี่ไก่บอกว่าใส่ฝั่งไหนก็ได้หางปลาไหล เวรกรรม อืม อันนี้ก็จะเป็นกล่องเครื่องมือที่เขาให้มานะ หางปลาไหลสองอันแล้วก็แหวนรัดแต่แหวนรัดอันนี้พี่ไก่บอกว่าใช้ไม่ค่อยดี เดี๋ยวมันก็พัง แน่นมากเลยถอดไม่ออก อ่ะเดี๋ยวไปเอาไอ้ตัวหัวกะโหลกมาก่อน กับไอ้ตัว อ่าสายยาง เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ได้ใช้แล้วนี่ เอา วันนี้ ลืม ยางรองไอเนี่ยห้ามลืม อืม อืม โอ้ย มันจะได้ใช้ไหมวันนี้ แป๊บนึงเอาหัวกะโหลกลงน้ำก่อน อันนี้ก็เรียบร้อย แต่ไอ้โชคเนี่ย โชคติดเครื่อง อ๋อใช้งาน โอ้โอ้อันนี้มี timing ด้วย ก็ประมาณนี้สรุปแล้วพี่ต่ายก็ต้องปั๊มน้ำออกจากนี้ก่อน เดี๋ยวมันฝนจะตก อืม คุมไว้ก่อน เออมันก็สั่นแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปกระท่อมแป๊บนึง โอ้ยว่าแต่ยังไม่ได้ใช้เลย <laughs> ใช้ลำบากลำบนโอ้ยเดี๋ยวทยอยเก็บของก่อนก็ <laughs> สั่นหมดเลยยกของไกล หนักเป็นสิบยี่สิบกิโลไปแขนสั่นหมดแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายก็ไป กินเบียร์พักผ่อน <laughs> ไปละเด้อ